เที่ยวเวียงจันทน์สปป.ลาว 1 วัน ฉบับไม่ต้องใช้พาสปอร์ต ไม่มีความรู้ก็สามารถไปเที่ยวได้นะ แบบผมเนี่ยแหละ ณ ด่านชายแดนไทยลาว จังหวัดหนองคาย คลิปนี้เหมาะสำหรับการไปเที่ยวหลายๆ คนนะครับ และก็เป็นการไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ โดยจะใช้บริการของทัวร์ครับ ก็สามารถไปติดต่อกันได้ที่ตึกแถวทางด้านหน้า ซึ่งมันจะเหมาะมากๆเลยครับ ในการพาครอบครัวมาเที่ยว โดยในครอบครัวอาจจะประกอบไปด้วย พ่อแม่ปู่ย่าตายายและก็ลูกหลาน ซึ่งก็แน่นอนว่าบางคนอาจจะไม่มีพาสปอร์ตกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สามารถขอหนังสือผ่านแดนชั่วคราวไปเที่ยวได้ เพียงแค่ทำตามนี้ครับ
Okay.
ก่อนอื่นก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปยื่นทำเอกสารขอหนังสือผ่านแดนชั่วคราวมาก่อนครับ ก็คือยื่นทำตรงตึกแถวนี่แหละครับ ค่าทำเอกสารอยู่ที่คนละ 100 บาท แล้วเราก็จะได้หนังสือผ่านแดนชั่วคราวมาครับ ซึ่งไอ้เจ้าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเนี่ยมันก็จะใช้แทนพาสปอร์ตนั่นแหละครับ สามารถอยู่ประเทศลาวได้ 3 วัน 2 คืน สำหรับใครที่จะพาลูกพาหลานไปเที่ยวด้วย ก็ให้ทำเอกสารในรูปแบบผู้ติดตามครับ โดยจะใช้สำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าสำเนาใบเกิด ในการยื่นทำเอกสารครับ จากนั้นก็เอาเจ้าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวไปยื่นที่ด่านชายแดนครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถข้ามฝั่งไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้แล้วล่ะครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวกันหน่อยครับ จริงๆแล้วไอ้เจ้าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเนี่ยเราสามารถไปทำเองที่อำเภอได้นะครับ
Okay.
ค่าทำเอกสารอยู่ที่คนละ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่ทางทัวร์เขาเก็บผม 100 บาทก็เพราะว่ามันมีค่าเหยียบแผ่นดินของฝั่งลาวอีก 50 บาทนะครับ และก็ค่ารถมารับข้ามฝั่งไปอีก 20 บาท รวมแล้วก็เป็น 100 บาทครับ และการทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวไปเที่ยวเนี่ยสามารถเที่ยวได้เฉพาะเวียงจันทน์เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะไปเที่ยวหลวงพระบางวังเวียง ก็ต้องใช้พาสปอร์ตแล้วล่ะครับ
Okay.
ที่ด่านชายแดนของฝั่งลาวก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางทัวร์มาทำเอกสารแล้วก็จ่ายค่าเหยียบแผ่นดินให้กับเรานะครับ เสร็จแล้วหน้าที่ของเราก็คือ เก็บเจ้าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเอาไว้ให้ดีเลยครับ ห้ามหายเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าหายเนี่ยโดนปรับจะหาว่าไม่เตือนเอานะครับ สุดท้ายเกี่ยวกับหนังสือผ่านแดนชั่วคราวครับ มายื่นออกที่ด่านไหนก็ต้องกลับเข้ามาที่ด่านนั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่มายื่นออกที่ด่านหนองคายแล้วจะกลับเข้ามาที่ด่านมุกดาหาร อันนี้ไม่ได้นะครับ
Okay.
จากนั้นก็จะมีรถตู้มารอรับเราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ของเวียงจันทน์ในวันนี้ครับ สถานที่สำคัญต่างๆ ของนครเวียงจันทน์ที่ทางทัวร์เขาจะพาเราไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พระธาตุหลวง สบายดี เข้าวัดที่นี่ต้องเสียตังค์นะครับ เท่าไหร่ครับ
30,000
60ใช่ไหมครับ
ห้า 50 50
เข้ามาไหว้พระที่นี่ต้องเสียค่าเข้า 30,000 กลีบครับ หรือจะเท่ากับ 50 บาท สามารถใช้เงินไทยจ่ายได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแลกเป็นเงินกลีบให้วุ่นวาย
Okay.
ส่วนค่าเข้า 50 บาท ตัวผมเองก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ แต่แค่มันไม่ชินครับ ปกติผมเข้าวัดไหว้พระก็จะชินกับการหยอดตู้บริจาคซะมากกว่า และก็เหมือนกันเลยครับกับที่หอพระแก้ว ต้องเสียค่าเข้า 50 บาทเช่นเดียวกันครับ เท่าไหร่ครับ 50 บาท มาต่อกันด้วยจุดเช็คอินหลักของนครเวียงจันทน์ซึ่งนั่นก็คือประตูชัยนั่นเองครับ และสถานที่สุดท้ายก็จะเป็นวัดศรีเมืองครับ ซึ่งภายในอุโบสถหลังนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองนครเวียงจันทน์นั่นเองครับ และนี่ก็คือการมาเที่ยวเวียงจันทน์สปปลาวภายใน 1 วันครับ ซึ่งผมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกที่สุดแล้ว และมันก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยากจะเริ่มเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยแหละครับ